สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซเทอร์ไบน์นะครับ โดยพวกเรา ผมนายชาห์นวี จิราพงษ์
ผมนาย ศุภชัย หวังอาษา ผมนาย อภิรักษ์ ใต้ชัยภูมิ
ต่อมาเราจะมาพูดถึงส่วนประกอบของกังหันก๊าซกันนะครับ โดยตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือกังหันที่อยู่ภายนอกตัวเครื่องที่มีหน้าที่ดูดอากาศให้เข้าไปอยู่ภายใน ตัวที่สองนะครับเป็นเครื่องอัดอากาศ ซึ่งเมื่อกังหันดูดอากาศจากภายนอกเข้าไปแล้ว จะมีเครื่องอัดอากาศ ซึ่งจะอัดอากาศที่ได้มาจากภายนอกนั้นเข้าไปภายใน ของห้องเผาไหม้นะครับ ซึ่งในห้องนี้จะมีการดูดก๊าซที่มีความร้อน และอากาศเข้าไปผสมกันทำให้ก๊าซที่ได้เกิดความร้อนเพื่อนำไปใช้ขับเคลื่อนเครื่องจักรต่อไป หลังจากนั้นนะครับ อากาศและก๊าซร้อนที่ได้ เราจะนำไปขับเคลื่อนกังหันก๊าซครับ ซึ่งตัวนี้จะสามารถต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือว่าเครื่องบินเจ็ตได้ จากนั้นนะครับ ความร้อนที่ได้เราจะสามารถระบายออกได้ทางท่อไอเสีย ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของ กังหันก๊าซครับ ครับ ต่อมาเป็นหลักการของการทำงานของกังหันก๊าซ โดยที่ส่วนแรกนะครับ จะมีเครื่องอัดอากาศ ซึ่งจะอัดอากาศที่อยู่ภายนอก เข้ามาอยู่ภายในเครื่องให้มีความดันที่สูงขึ้นถึง 8-10 เท่า โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวเริ่มหมุนให้อากาศเข้ามาอยู่ภายใน จากนั้นความดันอากาศที่ถูกดูดเข้ามาจะถูกส่งต่อไปยังที่ห้องเผาไหม้ ที่มีเชื้อเพลิงก๊าซหรือน้ำมันดีเซลที่ถูกให้ความร้อน ให้มาผสมอยู่ภายใน โดยจะมีหัวฉีด เชื้อเพลิงและหัวเทียนเป็นตัวที่จุดระเบิดที่ทำให้เกิดการเผาไหม้ และเกิดการรวมกันของอากาศและก๊าซ จากนั้นอากาศและก๊าซที่รวมกันเกิดเป็นก๊าซร้อนนั้น จะมีการขยายตัวและมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น และถูกส่งไปยังกังหันก๊าซครับ โดยความร้อนที่ถูกส่งไปที่กังหันก๊าซนั้น จะมีหน้าที่ที่ทำให้กังหันก๊าซของเรานั้นหมุนเกิดการทำงานขึ้น เมื่อกังหันก๊าซหมุนก็จะไปขับเคลื่อนเครื่องอัดอากาศ และในขณะเดียวกัน กังหันก๊าซก็จะไปขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้วย จากนั้นเพลาของกังหันก๊าซที่ต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ก็จะเกิดการหมุน ซึ่งทำให้เกิดแรงเคลื่อนเหนี่ยวนำไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้นครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงชนิดของโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซกันนะครับ โดยชนิดแรกมีชื่อว่าเครื่องกังหันก๊าซระบบหนึ่งเพลา โดยเจ้าเครื่องนี้จะใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งก็คือการอัด อากาศที่มีความดันสูง 8-10 เท่า เข้าไปรวมกับก๊าซร้อน หรือก็คือน้ำมันดีเซลที่ถูกให้ความร้อน เพลาของเครื่องกังหันแก๊ส จะต่อตรงกับเพลาของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งเมื่อความร้อนไปหมุนกังหันแก๊สนั้นก็ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำและได้กระแสไฟฟ้าขึ้น ต่อมาชนิดที่ 2 มีชื่อว่าเครื่องกังหันก๊าซแบบวงจรปิด โดยจะแตกต่างจากวงจรเปิด ก็คือจะไม่มีห้องเผาไหม้ในวงจรการทำงาน แต่จะใช้อากาศร้อนแทนห้องเผาไหม้ โดยจะมีเตาเผาที่แยกออกมาจากวงจรการทำงานของกังหันก๊าซ เมื่อเพิ่มอุณหภูมิของอากาศอัดเข้าไปแล้ว ก็จะส่งกำลังเข้าไปที่กังหัน แล้วก็จะไปหมุนตัวกังหันก๊าซทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น ต่อมาแบบที่ 3 เครื่องกังหันก๊าซแบบ 2 ขั้นตอน ซึ่งระบบนี้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและกำลังของระบบ โดยจะทำการเพิ่มจำนวนกังหันก๊าซและเครื่องอัดอากาศขึ้นอีกอย่างละชุด รวมเป็นทั้งหมด 2 ชุด จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานขึ้นได้อีกถึง 40% ซึ่งจะเรียกเครื่องกังหันก๊าซแบบ 2 ตอน หรือถ้าต้องการประสิทธิภาพการทำงานที่สูงขึ้นกว่านี้เราก็สามารถเพิ่มจำนวนกังหันก๊าซและเครื่องอัดอากาศเข้าไปได้อีก
4. เครื่องกังหันก๊าซแบบสองเพลา จะมีห้องความร้อนแยกตัวมาจากห้องเผาไหม้ชุดที่หนึ่ง ความร้อนจะถูกส่งเข้าไปยังห้องเผาไหม้ชุดที่สองช่วยสันดาปเชื้อเพลิงให้ลุกไหม้มีอุณหภูมิสูง ก๊าซความร้อนจำนวนมากจะไปขับเคลื่อนกังหันที่มีเพลาอีกชุดหนึ่งต่อเข้ากับเฟือง ที่ควบคุมความเร็วให้คงที่ เป็นต้นกำลังขับเคลื่อนกำเนิดไฟฟ้าให้หมุน การใช้งานของเครื่องกังหันก๊าซ ปกติโรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซมักเป็นเครื่องจ่ายไฟสำรอง และช่วยเสริมการผลิตเมื่อเกิดความต้องการที่จะใช้ไฟฟ้าสูงสุด มีกำลังการผลิตตั้งแต่ 1 ถึง 60 เมกะวัตต์ ขับเคลื่อนรถยนต์ที่มีความเร็วสูง ขับเครื่องเรือที่มีความเร็วสูงเช่นกันครับ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องยนต์สำหรับรถบรรทุกรถโดยสารและแทรกเตอร์ และใช้เป็นเครื่องต้อนกำลังสำหรับเครื่องบินไอพ่น ข้อดีของโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซ มีต้นทุนการสร้างต่ำ มีน้ำหนักเบา สามารถเริ่มเดินเครื่องได้รวดเร็ว ใช้เวลาเพียง 40 ถึง 60 วินาทีเท่านั้น อุปกรณ์อื่นๆ มีน้อย ประกอบอยู่ในชุดเดียวกัน สามารถเคลื่อนย้ายไปติดตั้งในที่ที่ต้องการได้สะดวกรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ ก็สามารถเดินเครื่องจ่ายไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นโรงงานไฟฟ้าพลังงานไอน้ำ จะต้องใช้เวลาออกแบบ สร้าง และทดลองเครื่องนานประมาณ 5 ปี ข้อเสียของโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซ ความร้อนสูง ทำให้เกิดความเค้นต่อชิ้นส่วนภายในตัวกังหันสูงมาก จึงต้องมีการตรวจซ่อมบ่อยๆ ค่าใช้จ่ายในการผลิตสูง สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงหน่วยกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงมาก มีประสิทธิภาพต่ำ เพราะการที่ได้จากเครื่องกังหัน ส่วนหนึ่งจะต้องนำไปขับเครื่องอัดอากาศ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ครับ